บ้านสองชั้นของป๋าต๊อบและปีใหม่ค่ะ ลบคำสรรหาคำดูถูกทั้งหลายพิสูจน์รักแท้กว่า 10 ปีค่ะสำหรับป๋าต๊อบและน้องปีใหม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมภาพค่ะ เป็นครอบครัวที่ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ป๋าต๊อบนั้นหล่อสุดๆไปเลยค่ะ แต่ด้านของป๋าต๊อบนั้นก็แต่งงานใช้ชีวิตกันกับแฟนสาวมานานแล้วล่ะค่ะ วันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาชมอาณาจักรส่วนตัวที่เมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นห้องนอนค่ะ ตอนนี้ดัดแปลงมาเป็นห้องเขียนหนังสือเอาไว้นั่งทำงาน บรรจุหนังสือพวกประเภทต่างๆ ทั้งหนังสือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ทั้งที่เป็นสาระความรู้และหนังสือการ์ตูนนิยายค่ะ ส่วนในด้านของห้องน้ำเองก็สวยงามไม่แพ้กัน เนื่องจากเนรมิตผนังห้องน้ำเป็นลวดลายปะการัง เหมือนกับว่าทั้งห้องเนี่ยตกอยู่ใต้ทะเลก่อนจะพาออกมาสู่บริเวณด้านนอกค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนนั้นเห็นแล้วต้องชื่นชอบและชื่นชมจริงๆค่ะ เขาพิสูจน์ให้ได้เห็นถึงรักแท้ระหว่างความรักในเพศเดียวกัน นั่นก็คือคู่ของปีใหม่สุมนรัตน์และก็ป๋าต๊อบปริญญา เป็นทายาทเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในเครือหมู่บ้านปัญญานั่นเอง จริงๆแล้วปีใหม่นั้นไม่ได้เกิดวันปีใหม่ค่ะ เธอเกิดวันที่ 28 พฤศจิกายน ไม่ใช่วันที่ 1 มกราคมอย่างที่หลายคนคิดแต่อย่างใดนะคะ ชีวิตวัยเด็กนั้นไม่ได้สุขสบายค่ะ ทำให้ปีใหม่จะต้องทำงานหนัก หาทำงานเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่อายุ 15 เพราะว่าต้องส่งเสียน้องสาว 2 คนที่อายุห่างกัน 12 ปีและ 20 ปีค่ะ ล่าสุดนี้เราจะพาทุกท่านไปชมค่ะ เป็นบ้าน 2 ชั้นของป๋าต๊อบและปีใหม่ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ จะเป็นยังไง ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ